คลิปนี้จะเป็นการทำการ config Router บน Cisco Packet Tracer อันดับแรกให้เราเลือก Router ขึ้นมา สาม อัน จากนั้นให้ทำการเลือก พี ซี ขึ้นมา Router ละ สอง เครื่อง จากนั้นก็จะใช้สวิตช์เพื่อเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อ จากนั้นก็จะใช้สาย Copper String ในการเชื่อมต่อ จากนั้นก็กำหนดพอร์ตให้แต่ละตัว จากนั้นให้ทำการใส่พอร์ตที่เรากำหนดไว้ ให้คลิกที่เครื่อง พี ซี แล้วก็คลิกคำว่า Desktop แล้วก็คลิกคำว่า ไอ พี Configuration ให้ทำการใส่พอร์ตที่เรากำหนดไว้ ส่วน Gateway เราจะใช้พอร์ตที่อยู่ใกล้ Router มากที่สุด ให้ทำเหมือนกันทุกเครื่อง พอเราใส่ครบทุกตัวแล้ว ให้เราคลิกไปที่ Router ไปที่ ซี แอล ไอ พิมพ์ no ตามด้วย en แล้วก็ใช้คำสั่ง config terminal อันนี้เราจะเลือกเป็นสาย ศูนย์ทับศูนย์ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็ใส่ ไอ พี จากนั้นใช้คำสั่ง no shut แล้วก็ control Z แล้วก็พิมพ์ ดับเบิลยู อาร์ เพื่อเซฟ ทำแบบนี้ทั้งสาม Router ต่อไปเราจะใช้สายไฟเบอร์ในการเชื่อมต่อระหว่าง Router สาม Router ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อสายไฟเบอร์ให้กับ Router เราต้องไปเพิ่มอุปกรณ์ให้ Router ก่อน ไปที่ Physical กดปิดสวิตช์ แล้วเลือกอุปกรณ์ใส่ และทำการเปิดสวิตช์ ให้ทำเหมือนกันทั้งสาม Router จากนั้นเลือกสายไฟเบอร์เพื่อลองเชื่อมต่อระหว่าง Router ต่อไปจะใช้สวิตช์มาช่วยเป็นตัวแปลงระหว่าง Router และใช้สาย Copper String เชื่อมต่อระหว่าง Router กับสวิตช์ และใช้สายไฟเบอร์เชื่อมต่อระหว่างสวิตช์ไปหา Router อีกตัวหนึ่ง ต่อไปให้เลือกสวิตช์ขึ้นมาเพิ่มอีกสองอัน ใช้สาย Copper String เชื่อมต่อระหว่าง Router ไปยังสวิตช์ ใช้สายไฟเบอร์เชื่อมต่อระหว่างสวิตช์ไปยังสวิตช์ และทำการเพิ่ม ไอ พี ให้กับ Router ต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อสาย คลิกเข้าไปที่ Router แล้วก็ ซี แอล ไอ แล้วก็พิมพ์ en แล้วก็ config terminal แล้วก็พิมพ์ int f หนึ่งทับศูนย์ และพิมพ์ ไอ พี address ต่อไปเป็นการเพิ่มสาย F ศูนย์ทับหนึ่ง ตามด้วย ไอ พี address แล้วก็พิมพ์ no shut แล้วก็ W R เพื่อเซฟ อีกสอง Router ก็ทำเหมือนกัน ต่อไปจะเป็นการใช้คำสั่ง Router R I P กดไปที่ Router แล้วพิมพ์ config terminal แล้วพิมพ์คำสั่ง router R I P ตามด้วยคำสั่ง network ตามด้วย I P address แล้วกด Control Z W R เพื่อทำการเซฟ ให้ทำเหมือนกันทั้งสาม Router ทำเสร็จแล้วให้ทำการลองปิงดู คลิกไปที่ พี ซี คลิกที่ Command Prompt ใช้คำสั่งปิงตามด้วย ไอ พี ที่เราจะปิงหา แล้วรอสักครู่ ให้ทำการปิงดูอีกรอบ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าได้แล้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ